เป็นพระธาตุเจดีย์และเป็นอุเทนสิกะเจดีย์ไปในตัว เจดีย์ก็จะมีสามมีสี่ชนิดอุเทนสิกะเจดีย์ก็คือเจดีย์ที่สร้างเพื่อบรรจุพระ นะฮะ แล้วก็ ธรรมเจดีย์คือสร้างเพื่อบรรจุคัมภีร์พระไตรปิฎก แล้วก็แต่ละพระธาตุเจดีย์บรรจุ กระดูกของพระพุทธเจ้า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ บริขารเจดีย์ซึ่งบรรจุพวกของใช้ของพระพุทธเจ้าที่หรือแม้แต่ สังเวชนียสถานสี่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเนี่ยเป็นไอ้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 สาย เจดีย์เนี่ย แต่อันเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองบ้านเมืองเพราะฉะนั้นก็ผู้คนต่างต่างเมืองก็จะเดินทางมาแล้วก็เอาพระมาบรรจุ เลยไม่รู้ว่าเป็นพระใคร แต่เท่าที่ผม ผมวิเคราะห์ด้วยตัวเองก็คือ มันมีความคล้ายคลึงกับ กับเขมรตรงที่ว่า ไอ้ตรงนี้มันก็คือพญานาค เพราะเขมรเนี่ยยังไงก็ตามเขาถือว่าเขาสร้างพระเขาต้องมีพญานาคเพราะเขาถือว่าเขาเป็นลูกหลานของลูกหลานพญานาค
คล้ายๆพิมพ์นาคปกนะครับ
อืม เนี่ยผมก็เข้าใจว่าเนี่ยมันมีการเลยแล้วไม่รู้เราเลยไม่รู้ที่มาว่ามันเป็น
อืม แล้วความความหมายที่มันเป็นสองด้านเป็นยังไงครับนะ
พระของใคร ก็มีสันนิษฐานว่า ไอ้ถ้าเกิดว่ามันเป็นด้านเดียวนะ แล้วคอมันตรงกันนะคอมันจะขาด
มันจะบางไง
คอมันจะเล็กมากเลยเพราะถ้าถ้าไม่สวนนะ เพราะถ้าพอสวนปั๊บเนี่ย คอตรงนี้มันก็จะไปตรงกับฐาน มันก็จะทำให้ส่วนนั้นมันขาด เขาคงหล่อมาแล้วล่ะมีนะ สวนตรง คออ่อนมากบิดได้เลยมันหักง่ายเขาก็เลยกลับ
อืม
พอกลับก็เลยกลายเป็นเรียกว่าพระสวนพระสวนต่อไปก็พอมีพอเซียนพระมาเจอก็เลยแบบตั้งชื่อให้มันเท่หน่อยมเหสวน เออนะแล้วในที่สุด
แต่ก่อนสวนว่าสวน
เสือมเหสวน เสือคนนี้ก็มาเจอพระองค์นี้ก็เอาไปห้อยแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นชื่อเสือมเหสวน
ครับ แต่